ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่เชิงเขา มีเด็กหญิงชื่อมีนา เธอเป็นคนเงียบๆ ชอบวาดภาพมากกว่าเล่นกับเพื่อน ทุกวันหลังเลิกเรียน มีนาจะนั่งอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่หลังโรงเรียน วาดภาพท้องฟ้า ใบไม้ และฝันถึงวันที่จะได้เป็นจิตรกร แต่ในหมู่บ้านแห่งนั้น มีการจัดงานประกวดศิลปะประจำปี ผู้ชนะจะได้ทุนไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ ซึ่งเป็นความฝันสูงสุดของมีนา ปีนี้ทุกคนพูดถึงแต่ลูกสาวของพ่อค้าคนมีเงิน ชื่อมะลิ ที่มีสีพิเศษจากต่างประเทศ และครูสอนส่วนตัว มีนามีเพียงกระดาษเก่าและสีไม้ที่ปลายหัก แต่เธอก็ลงมือวาดภาพด้วยใจเต็มร้อย ภาพของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนแสงจากหัวใจให้คนรอบข้าง เมื่อวันประกวดมาถึง ภาพของมีนาเรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความรู้สึก ทว่าในคืนนั้นเกิดเหตุไม่คาดคิด ภาพของมะลิถูกทำเปื้อนสีโดยไม่รู้สาเหตุ ทุกคนสงสัยว่า มีนาอาจเป็นคนทำ เพราะเธอเป็นคู่แข่งคนสำคัญ มีนานิ่งเงียบ ไม่เถียงสักคำ เธอเพียงพูดว่า ถ้าใจฉันสะอาดจริง วันหนึ่งความจริงจะพูดแทนฉันเอง ลุงช่างไม้ผู้เฒ่าที่ดูแลหอศิลป์เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขารู้ว่านีนาไม่ได้ทำ และในวันตัดสิน เขาแอบวางจดหมายไว้ใต้ภาพของมะลิ ในจดหมายนั้นเขียนว่า อย่าให้รางวัลตกอยู่ในมือของผู้ที่มีแต่สีสวย แต่ไม่มีความจริงในใจ คณะกรรมการสังเกตว่าภาพของมะลิ เป็นเพียงภาพลอกแบบจากผลงานต่างประเทศ ขณะที่ภาพของมีนาเป็นต้นฉบับที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น เมื่อประกาศผล มีนาได้รับรางวัลชนะเลิศ เธอน้ำตาคลอ มือสั่นเมื่อรับรางวัล แล้วหันไปยิ้มให้มะลิที่ยืนนิ่งอยู่ เธอเดินเข้าไปจับมือเพื่อนคนนั้นแล้วพูดว่า อย่าเสียใจเลยนะ ความฝันของเธอยังไม่หายไป เพียงแค่ต้องเริ่มใหม่ด้วยหัวใจตัวเอง วันนั้นทั้งหมู่บ้านเงียบงัน ก่อนเสียงปรบมือจะดังขึ้นยาวนานกว่าครั้งไหนๆ เพราะไม่ใช่แค่เด็กหญิงคนหนึ่งที่ได้รางวัล แต่เป็นความซื่อสัตย์ที่ได้พิสูจน์คุณค่าของตัวเอง หลังจากนั้น มีนาได้ไปเรียนต่อในเมืองใหญ่ เธอมักส่งโปสการ์ดกลับมาบ้าน เขียนว่า ทุกครั้งที่วาดภาพ ฉันยังจำได้เสมอ ว่าสีที่สวยที่สุด คือความจริงใจของหัวใจคน